สวัสดีครับร้าน Ladda Sewingmachine นะครับผมมาวันนี้ผมจับเจ้า JUKI DDL-8100e นะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์คลัตช์นะครับ จริงๆที่ร้านเราจะไม่ขายแล้วนะมอเตอร์คลัตช์แต่ว่าตัวนี้ลูกค้า request มานะครับ สเปคก็เลยต้องเอาตาม datasheet นะครับ ที่จะถ่ายมาให้ดูเนี่ยก็คือผมให้ดูว่าตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ direct นะที่ต่อตรงเข้ากับหัวจักรนะครับ เสียงเงียบประหยัดไฟปรับช้าปรับเร็วได้ ที่สำคัญตัวนี้เขาคือมือสองนะครับนี่ให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับ เขามี รอยมีการใช้งานบ้างนะครับ แต่ว่าสภาพมือสองสภาพดีๆ แบบนี้เลย นะ ผมมีอยู่เพียงแค่ 1 ตัว 1 ชุดนะครับ หากลูกค้าท่านไหน ที่กำลังอยากได้จักรเย็บผ้าคุณภาพดีๆ แบรนด์juki นะครับ แล้วราคาไม่สูงมาก ตัวนี้มือสองผมมี 1 ชุด สอบถามเข้ามาได้นะครับ JUKI DDL-8100e หรือต้องการเป็นของใหม่ นะครับนี่ต้องการเป็นของใหม่ 810e นะแต่มอเตอร์คลัตช์ผมไม่ขายแล้วนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปนะไม่ขายแล้วนะครับนะแต่ถ้าเป็นราชการยังไงก็ต้องขายนะครับ เพราะว่า เขากำหนดตามสเปคเขานะ โอเค ประมาณนี้นะครับ หากท่านใดสนใจสอบถามร้าน Ladda Sewingmachine เข้ามาได้ JUKI DDL-8100e อึดถึกทน ต้องเจ้าตัวนี้แหละ ขอบคุณครับ